สวัสดีจ้าพ้อกันอีกแล้วจ้ากับช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินจ้า บ่ได้พ้อกันโดนพี่น้อง โอ้ยเนาะกดอัดโทรศัพท์ไปแล้ววิดีโอไปแล้ว ลืมลืมตั้งวิดีโอจ้า เอาไหมเอาไหมบ่ได้พ้อกันโดนพี่น้องเอ้ยเป็นจังไดจ้าสำบายดีสุผู้สุคนเนาะ ฝ่ายไปเที่ยวเป็นอาทิตย์เลยจ้าบ่ได้ลงคลิปอย่าเพิ่มลืมกันเด้อจ้ามามาจ้ามื้อนี้มากินตำมั่วจ้าพี่น้อง ตำมั่วตำมั่วตำมั่วขนมเส้นเพีย เผ็ดเผ็ดจวดจวด บ่เผ็ดกับบ่แซ่บจ้ะ ตำใส่ ใส่ก็ไอ้ ลูกชิ้น ปลาจ้ะหูหมูจ้ะแนวแซ่บจ้ะ ปลาหมึกจ้ะ ส่วนนี้กุ้งลวกจ้ะ ส่วนผักเฮาก็มีผักปาปริก้าจ้ะผักสลัดจ้ะ แล้วก็ดอกกะหล่ำจ้ะ มาพี่น้องเฮามาจวดกันไหมโอ้ยหนอเสียดายเด้มาจ้ะมา อืม น้ำลายแตก แซ่บพี่น้องแซ่บพี่น้อง กุ้ง กะหล่ำดองจ้ะ บ่เผ็ดกันบ่แซ่บเนาะพี่น้อง ฮ้อนคัก มาเด้อมาเด้อ ฝนสิตกจ้ะ ใจสิขาดไปเที่ยวบ่ได้กินส้มตำจ้ะพี่น้อง ผักดอง งอนเข้าไปคำใหญ่ๆจ้ะสวดๆจ้ะ แซ่บไปนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บ มาเด้อจ้ะ ลูกชิ้นปลาจ้ะ อืม หูหมู สะใจดีจ้ะ แซ่บสุดๆแซ่บเลยจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้องเหลืออยู่ซ้ำนี้แล้วจ้ะสิเล่มกินต่อจ้ะ คลิปมันโดนแล้วจ้ะ ขอบคุณสู่ผู้ทุกคนนะจ้ะที่เขามารับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้กันจ้ะสำหรับคลิปนี้ช่องสะใภ้เมืองเบียร์พาเฮ็ดพากินกะขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย